สวัสดีครับพี่น้องบ่ออกกล้องเด้มื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ตาบวมตาโตมาแล้ว
นะคะ
<laughs> ออกเครื่องหนึ่งพอ
ว่าน่ากินคือเก่าล่ะจ้ะกบเมืองศรียายหนิง ต้มเนื้อเพี้ยขมๆกะเพราไก่บ้าน
ก็
มาจ้ะ กับข้าวเจ้า
บ่กินกับข้าวเหนียวให้ต้มนี่
กินกับหยังก็แซ่บ
เอามีแจ่วขมอยู่เหรอ
เทลงไปเลย
เทใส่กันแล้ว
จ้ะ ขมเด้าฟ้า แครอทเบบี้เนี่ย
บ่หมดจักอย่าง
ผัด แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย มีเลือดด้วย ใส่เครื่องเทศ หลายอย่างเลยพี่น้อง เม็ดยีลงยีหลายายหนิงใส่เบิด
อืม
เพราะว่า มันจะมีร้านแขกร้านอินเดีย ขายพวกอัน น้ำมันมัสตาร์ด ผง มัสลา เกลือชมพู ยายหนิงสิกินเพราะว่า มันสิซอย ในโรคในภัยล่ะ
อืม
ใบกะวาม
แต่ละตอน
ใส่เครื่องเทศหลายๆ เม็ดยะลา ลูกผักชีโอ้หลายอย่าง สำเร็จก็มียายหนิงซื้อเป็นเม็ดสดๆมา ตำใส่นะ ผู้บ่มักก็สิว่าขิว คนที่กินผงหม่าล่าได้ สิกินได้พี่น้อง แต่กบเมืองศรีเพิ่นก็มักคือยายหนิงอยู่ มันจะหอมแซ่บ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งดอกมือลุ้นว่าได้ยัง แล้วก็น้องน็อตซื้อมาไว้ให้นี่ก็หลาย เบิ่งในคลิป ขนาดผู้เฒ่าเฮ็ดอาหาร100 กว่าปี สุขภาพเนี่ย เขาเจ้าใส่เกลือดำเกลือชมพู เครื่องเทศ ผงขมิ้น เครื่องปรุงบ่ได้ใส่ชูรสน้ำมันหอยอีหยังคือบ้านเฮาเด้ กินผัก เป็นตาแซ่บตาแซ่บ คิดว่ายายหนิงกินได้ เขาเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้อง มันเป็นเม็ดยาวๆ ถุงละ100สิได้หุงอยู่ดอกจัก2-3เทื่อ เดี๋ยวงวดหน้าก่อน นั่นน่ะ ไก่เหนียวจ้ะ
อืม
มื้ออื่นไผเนาะสิโชคดี วันหวยออก
วันที่ 1จ้ะ
20กว่าก็ได้กลับบ้านแล้ว หาสีข้าวใหม่มากินพี่น้อง ผัดใส่จนว่า น้ำงวดลงพี่น้องจ้า มันเขายังหนึ่งล้นจาน ผมมันคือมันกินบ่หลายละ กับแกล้ม กับข้าวหลายๆ ข้าวน้อยๆ แต่ยายหนิงเป็นคนกินหลาย ข้าวเยอะ
กินหลายกับพวกกัน
กินได้ก็ซ้ำเขา หาหมอเป็นว่าเล่น
อืม
ขานี่ปวดครับ ทำเป็นลืมไป คิดพ้อกับปวด <laughs> คือเก่าพี่น้องจ้า หอมหอมเครื่องเทศคัก ผงขมิ้น พริกปาปริก้า มันบ่เผ็ดดอกพี่น้อง แต่ว่ายายหนิงตำมัน ตะไคร้พริกกระเทียมใบมะกรูดตำเพิ่ม แล้วค่อยเอาเครื่องที่ยายหนิงซื้อมาจากร้าน เอามาพี่น้องมึงก่อน เป็นคือจังผงพะโล้ พริกแดงแต่บ่เผ็ด อันนี้ผงเป็นคือจัง พวกรสดีนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันจะมีเครื่องเทศในนี่ อันนี้เป็นรสไก่ใส่แกงใส่ผัดได้ เป็นผง เกลือชมพู อันนี้ก็ เป็นผงขมิ้น เม็ดยี่หร่าจ้ะ อันนี้ใบกะวาน เขาเจ้าออกมาเป็นหลังพี่น้องแต่แบ่งขาย
เออ
ใบกะวาน
เปิดมึงด้วย
แห้งแล้ว อันนี้จะเป็นพวกเม็ดเกากี้ มี โอ้หลายอย่างพี่น้องจ้าเดี๋ยว ยายหนิงบ่ได้มาโฆษณาเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าจะกินแบบนี้
นี่เจใบนี่เจ
จ้ะนี่ละ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้แบ่งขายเป็นถุงใหญ่ก็มี นี่จ้ะ หอมหอม เป็นเม็ดผักชีคือยังเม็ด บักอันหอมป้อม อันนี้ใส่ผัดใส่แกง เป็นคือใบกระถินนรงค์นี่มั้ย หอม จะกินแบบนี้เหรอจ๊ะพี่น้องจ๊ะ พี่หนิงสิผัดสิแกงก็สิใส่แบบนี้ละ เพราะว่าเห็นเพิ่นกินแล้วแบบโอ้เป็นแต่สุขภาพดี กินกับบ่ค่อยกินเนื้อเด้ พระเจ้ากินปลา กินปลาแล้วก็ใส่แค่เกลือ ส่วนผสมต่างๆก็ หอมมะเขือเทศกระเทียมแล้วก็ ขิงเปื่อยดีอยู่เด้อ แต่สำหรับคนที่ว่า ได้กินแล้วคิวเหม็นปวดหัวก็มีเด้อพี่น้อง แต่ยายหนิงมัก จับ อันนี้ก็ใส่ทุกอย่างหอม กะเพราไก่ ขมิ้น ไผท้องอืด น้ำพริกกะปิเข้ากันครับ แล้วยังกินกับหยังกันแหละ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งหน่อยเบิ่งหลาย เบิ่งบ่ข้ามโฆษณา ก็ได้เงินคือเก่าพี่น้องจ้ะ บางคนก็ว่าโอ้ยยอดวิวน้อยๆเจ้าสิเอาหยัง <laughs> ตามพี่น้อง ผู้มักก็เบิ่งจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน ยายหนิงก็อยู่ส่ำนี้ล่ะ กินแล้วก็เตรียมตัวไปขายของ เสาร์อาทิตย์ก็ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกอยู่ ปีใหม่ก็สิพาไปกินข้าวกินน้ำหาป่นปูอยู่บ้านเฮา หมกเมืองศรีเพิ่นเจ็บตาพี่น้อง ย้านหมอ ย้านคักคัก จักเป็นหยัง ไปหาหมอเซาแล้ว กินยาหยอดยาเอียง
เก่งนะ
เขาน้ำเกลือฉีดยา บ่มีการย้านหยัง แต่ว่าเพิ่นก็สิได้เจอคือเก่าเดือนหน้า ตรวจโรคประจำปี รับรองไม่รอด เจอเข็ม
เจาะเลือดนั่นแหละ
กำไปจั่งซี้ กำบ่แข็งมันก็บ่เงี้ย
บ่เหลียวเบิ่งแล้ว
มันบ่เจ็บมึงวะ เข็มมันน้อยๆ แหย่เข้าไปมันก็แป๊บคราวเดียว ย้านหมอก็เป็นไข้ก็บ่หายแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีหน้าที่รักษาดูแลเราเนาะ เจ้าก็สิไปตรวจเลือด ตรวจสุขภาพประจำปี ความดันเบาหวานทุกอย่าง
เบาหวานบ่มี ความดันเล็กน้อย
ส่วนมากก็คนอ้วน กรรมพันธุ์แน่ เขาอยู่บ่ ลืม ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ให้กำลังแรงใจติดตามด้วยดีเสมอมา รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง ต่างประเทศก็ดีเนาะ เมืองไทยก็ดี อันนี้ทางเชียงใหม่กับวุ่นวี่วุ่นวายกันอยู่ โควิด ก็ให้ระมัดระวัง ใส่แมสปิดจมูก ล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ลาพี่ลาน้องนะคะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ